สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้ก็คือ รีแอคชั่น ตัวอย่างหนัง จูแมนจี้ นะคะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะพอจำได้นะ จูแมนจี้ ที่ โรบิน วิลเลียมส์แสดงนะคะ เป็นหนังตอนเด็กๆที่พี่ออมรู้สึกว่ามันสนุกดีนะ ตอนนี้เขาก็มีการเอากลับมาทำใหม่นะคะ นำแสดงโดย The Rock Jack Black แล้วก็อีกหลายคนเลย ตอนนี้มีการปล่อยตัวอย่างออกมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
The fun group. Welcome to detention. Spencer, Bethany, Fridge, Martha. You're all here for a reason.
มาตาเอาไม่ใช่คนละเรื่อง
You know what it is? You should be thinking about who you are and who you want to be. Fortunately, you'll have plenty of time to figure that out while you're cleaning out the basement.
That sucks.
Yo, hey Spencer. What's this?
Jumanji, a game for those who seek to find a way to leave their world behind.
What are those?
Avatar names, so you pick a character and then you're that person in the game.
Which one do I pick?
I don't think it matters that much. Should we play?
Uh, what's going on?
What's up with your hand? Holy shit! Oy vey.
Where the rest of me?
Oh my God. Fridge?
Yeah, I'm Fridge. Who are you?
It's me, Spencer.
Who is she?
Martha? I think we got sucked into the game, and we've all become the avatars we chose.
So that means I'm...
Bethany? Oh.
Bethany! Bethany!
I'm an overweight middle-aged man.
Ah, welcome to Jumanji.
Everybody run!
Why am I going so slow?
I have to warn you, I think I'm a very strong puncher.
Wow.
He's so good at that. Damn, that is a man right there. Don't cry, don't cry. Don't cry, it's gonna be okay.
All right, all right.
I can't help it.
เกมดูดโลกบุกป่ามหัศจรรย์นะคะ ก็ <laughs> พี่ออมรู้สึกว่ามันก็พอโอเคนะ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มระแวง The Rock นะคะ เพราะว่าหนังที่เขาเล่นผ่านๆมาเนี่ย มีบางเรื่องไม่ค่อยถูกใจนะ อย่าง Baywatch ที่พี่ออมเพิ่งดูไปไม่นานมานี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราจำกันได้เนี่ยในหนังภาคที่แล้วที่มันฉายในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะ มันเป็นบอร์ดเกมนะคะ แต่ว่าอันใหม่อันเนี้ยมันเป็น มันเป็นเกมคอนโซล มันเหมือนเป็นวิดีโอเกม คือเป็นวิดีโอเกมก็พอได้นะ แต่ว่าจุดที่พี่ออมชอบของหนังจูแมนจี้นั้นคือแบบมันต้องเล่นแต่ละตาแล้วอยู่ในห้องสภาพห้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละตาในแต่ละ turn อะไรแบบเนี้ยพี่ออมก็ชอบนะคะ ก็หวังว่าในการเป็นแบบวิดีโอเกม ซึ่งแบบเข้ามาอยู่ในโลกแห่งเกมเลย มันก็หวังว่ามันจะทำออกมาดีนะ ลุ้นมากอยากจะให้ดีนะคะ แต่เท่าที่พี่ออมดูแล้วพี่ออมรู้สึกว่า ธรรมดามาก <laughs> พอพี่ออมพูดถึงบอกว่าหนังเรื่องนี้พี่ออมเฉยๆไม่น่าดูบางคนเนี่ย แบบรู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนแทนหนังมากนะคะ บอกว่า ทำเองได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้หรือว่าเขาทำมาให้ดูก็บุญแล้วนะคะ แต่พี่ออมคิดว่าหนังบางเรื่องเนี่ย พี่ออมว่าเอาตังค์ไปทำสังฆทานดีกว่านะคะ จะได้แบบ มีบุญได้ดูหนังที่คุณภาพดี <laughs> แต่ว่าอันนี้พูดถึงเรื่องอื่นนะที่แบบมันแย่จริงๆ แต่ว่าเรื่องนี้นะคะ ก็ยังพอมีความอยากดูบ้าง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยความอยากดูอยู่ที่ว่า เพราะว่าพี่ออมชอบของเวอร์ชันหนึ่งเก้าเก้าห้า นะ เวอร์ชันนี้ก็ cross my finger นะคะ หวังว่าหนังเรื่องนี้จะดี โอเค ยังไงคลิปนี้พี่ออมไปก่อนนะคะ ยังไงก็ถ้าดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ บาย